ไม่มีเพื่อนแต่อยากจัดงานใหญ่
มึงเจ้าของงานวันเกิดยืนถ่ายรูปคนเดียวกับ backdrop
หนูหุ่นขี้ผึ้งเหรอ
มันเกิด
นี่แกล้งมาเฉยๆนะบอกไว้ก่อนไม่ได้คิดจะมาจริงด้วยซ้ำ
เหมือนกับอีสัตว์กูไม่ได้ขอโทษมึงอีได้
เอาไงจะเอายังไงล่ะเอาไงล่ะ
เรามันคนจน ในหน้ามน จึงไม่มอง
เหมือนยังพี่อ้อม
ใครมึงต้องเต้นแม่ดูไม่ออก
How are you? Welcome to Thailand.
พาเมล่าเบลเดน
นี่เหมือนขนาดนี้ดู reference ด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องขึ้นเพลงเลย เพลงเลย How are you? Welcome to Thailand.
พี่พาเมล่าเห็นยังพี่ลูกน้ำเห็นยัง
กลัวเขาโกรธแล้วเราเป็นใคร ยายหนูแน่เลยทองสี
ไม่ใช่
ใครเอ่ย
ขวัญจิตสิบประจิน
เฮ้อ
ขวัญใจสิบประจิน
เฮ้อ
ขวัญจิตสักอย่างหนึ่งอะ
ขวัญจิต
เออขวัญจิต
เพราะว่า เอิงเอิงเออเออเอิงเอยเอิงเอิงเออเออเอิงเอยเพราะว่าวันนี้เรามาวันเกิดของน้องคนหนึ่ง
สนิทไหม
ไม่สนิทหรอก
มาให้มันเต็มอ่ะดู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 แขกในงานก่อนดูอ่ะดูแขกในงานก่อนอ่ะ
ให้มาดูตรงนี้ก่อนก่อนจะไปดูเจ้าของงานสามทุ่ม โต๊ะเยอะเลยเหงา
เขามีเพื่อนที่ไหนล่ะ
ไม่มีเพื่อนแต่อยากจัดงานใหญ่
มึงเจ้าของงานวันเกิดยืนถ่ายรูปคนเดียวกับ backdrop
หนูหุ่นขี้ผึ้งเหรอ
ฉันแหกงานแม่คนมาเยอะ
แล้ว
งานหนูไม่มีเลย
เล่าก่อนวันนี้วันนี้ทีมงานวันเกิดคืออะไร
เออไปตีไม่นี่นักร้องลูกทุ่ง
ให้ทุกคนแต่งมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง่
ใช
แล้วมึงแต่งเป็นฤาษีทำไม
บูลลี่นะไอ้จริงๆคนก็ดูออกว่าเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ แฟนจ้าไม่ต้องเป็นตะกอยนะ
เฮ้ยเออเขินเขินช่วยตัวเองหรือเขินที่คนไม่มา
เกิดที่คนไม่มา
ขอเข้าไปดูแขกในงานได้ไหม
ขอให้ตัดภาพไปโต๊ะของขวัญก่อน
ไอ้เหี้ยตรงไปอ่ะมีโต๊ะของขวัญ
โต๊ะของขวัญ
สองโต๊ะค่ะโล่งหมดเลย
ไหน
อ่ะแม่ยังไงวันนี้ไหนเราพูดสิว่ามางานนี้รู้สึกยังไง
เหงา
มาก
มีอะไรจะบอกน้องไหมแม่ไหนเล่าสิ
ไปเปิดห้องคาราโอเกะตรงนี้ก็ได้นะ สองพันห้าร้อย เล็กๆอยู่แค่เรา
เอาเข้าเหอะมันไม่มีคนมาหรอก
อยากตอนนี้อยากเคลียร์เรื่องค่าอาหาร
ปิดไฟก่อนไหม
แล้วเราก็เข้ามาข้างในนะคะแขกเงียบกริบอีดอก อ้าวน้องเฟย์ สวัสดีค่ะวันนี้เราแต่งตัวเป็นใคร
เป็นหลิวอัญชลียาค่ะแม่โรงแรมใจ
อุ้ยโรงแรมใจ ไม่บอกก็รู้ว่าน้องฟุกแต่งตัวเป็นแมงกะพรุนอีดอก
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ วันนี้แต่งตัวมาเป็นดวงตาคงทองค่ะในเพลงส้มตำ
ไป ช่วยเต้นหน่อยเพราะว่างานมันเหงา
แล้วงานเขาเริ่มหนึ่งทุ่มอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อีกคนนึงเดี๋ยวเราจะไปเจอเต่า
ค่ะสวัสดีค่ะพี่จินเองค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินมาแต่แรกนึกว่าพี่ทูล
อีดอกเหมือนมากว่ะว้าว
ไม่เดินมาแล้วนึกว่าพี่ทูลดูไกลๆอีดอก
จากทีมงานบ้านกกอกค่ะ
อ่าลุงพลมาไหม
จาก ลุงพลมา
ไป ลุงพล
ป้าแตนก็มาด้วยค่ะ
ป้าแตนมาด้วย
เพิ่งไปคอนเสิร์ตมาอัลบั้มเพลงเต่างอย
เอ่อลุงพล
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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 
เอ่อลุงพลช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
แมน
งานเยอะครับ
อ๋อ
ต้องเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอไปสาวต้องไงหรอคอยอ้ายเฮ้ยต้องไงหรอคอยอ้ายเฮ้ยต้องไงหรอคอยอ้ายเต้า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 
เออขอบคุณพี่หมวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เขาเต็มที่ทุกงานเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครึ่งแล้วก็มีแค่นี้นะสรุปสรุป
อะไรนะ
อะไรนาราจัดงานใหญ่มากเลยโอเคสามทุ่มครึ่ง
นาราชวนคนไว้กี่คน
ร้อยกว่าคน
มากี่คน
เชิญไปเยอะมากแปดเก้าคนไม่เป็นไรแต่ว่างานนี้เป็นงานวัดใจเพราะว่าเรา ไม่พูด
ร้องไห้อีกแล้ว
ไม่ไม่นะเสียดายเงิน
เออแต่พวกพี่รีบกลับเหมือนกันนะมาให้รู้ว่า
ปีที่แล้วอ่ะเยี่ยหมวยก็ไปปะ
ปีแล้วคนเยอะเนาะ
จะบอกว่าเราเหลือกันแค่นี้มาเอาเค้กกระเป๋าเลย
ดาราพิธีกรก็ไม่มีเหรอ
อยู่ข้างหลังหมดเลยโชว์มีข้างหลังหมดแต่คนเราได้มา
มีคนโชว์แต่ไม่มีคนดู
มีนางโชว์ด้วย
งานดวงจันทร์ในดวงใจสามสิบสี่ปีพุ่มพวงดวงจันทร์
รู้เลยว่าไม่พร้อมรู้เลยว่าหยิบชุดในหิ้วมาเรื่อยๆแล้วเอาชุดไหนมาก็เอามานี่เราเอาโบออกเนี่ยคือยุยะเยอะนะ พกเมียมาด้วยเหรออ่ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรออ่ะ ใช่ใช่เขากินนะแบบมันหลายโต๊ะกินหลายๆโต๊ะกินบนเอา
เยอะมากเลยแก
บอแมนเลดี้กากาแต่คอยเป็นเลดี้ฟารา
ผู้ใหญ่บ้านกับมีผู้ใหญ่บ้านบ่นลูกชาย อ่ะแม่ไหนๆวันนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวอวยพรให้หนูนิดนึงพี่ตูนอวยพรนิดนึงแม่พูดพร้อมกัน้พูดพร้อมกัน
ได
อ่ะพร้อมกันอ่ะสองสามขอให้แบบมีความสุขมากๆ
ใช่ไหมอ่ะ
ดีมากแล้วก็รวย
ในวันนี้นะสุขภาพแข็งแรงเนาะ
แต่จะรู้เรื่องไหมเนี่ยพูดอะไรกันล่ะ
อ้าวแล้วบอกให้บอยพอพร้อมกัน
โอเคแก๊งพี่นี่ก็คือเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่ก็
ไม่มีใครอยู่ด้วย
อ่ะโอเคขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่มาในวันนี้ค่ะ
อ่ะบูมนาราหน่อยบูมนาราหน่อย
อ่ะ
บูมบูมบูม
โบ เฮ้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 
ไม่เป็นปากเป็นปาก
อ้าวเจ้าของวันเกิดมา ไม่หนูไม่ใช่หนูไปเลย
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
Happy birthday to you Happy birthday
อ้าว Happy
มันมีคำว่าจริงนะที่แบบว่าแต่งตัวมาฆ่าเจ้าของวันเกิด
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็คือ ก็เดี๋ยวเราดูในจอกๆละกัน
ไม่เล่าก่อนว่าแต่งเป็นใคร
เป็นพี่ไฮอาภพร
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้ว
นั่งโต๊ะเดียวได้เนอะ
โต๊ะเดียวมันใหญ่มันไม่มีใครนั่งด้วย
ในร้านไม่มีคนเลย
ไปแล้วไป สู้ๆนะฟุกพอไปไหนก็ไปไป การ์ด
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
แต่เป็นสายยาน
การ์ดอ่ะ
กูไม่ได้แต่เป็นผัวเมืองอีดอกพี่การอยู่นี่
เอาเธอมีคนล้อเลียนเธอ
ไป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 
ว้ายจะบอกเลยจะบอกเลยอีนัทมึงแต่งมาเป็นใครนกออกหนึ่งแล้ว
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียง
มองวันเนี้ยนักร้องลูกทุ่งอ่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีครูเพลง
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจให้รอวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต่ายอรไทยไม่มาเหรอคะ
เออวันนี้ต่ายติดงานที่นครสวรรค์
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆพี่จะบอกว่าเข้าไปข้างในอ่ะห้ามนั่งเฉย
สวมกางเกงยีนเก่าๆ ทำไมแม่
ให้วิ่งคนมันจะได้เต็มตลอดเวลา
ก็เดี๋ยวตรงซ้ายมือจะมีบูธซอฟเฟล
เออ
ซอฟเฟล
ยุงมันกัด
ยุงมันกัดมัน
อ๋อ แรงมากเลยอะบุรีวิอะไรอะ
กลับได้เลยนะกลับได้เลยบ๊ายบายโฟกบ๊ายบาย
โฟน่าจะมาฆ่าคนอื่นก็ไม่ต้องมานะวันหลังอะ
ค่ะ นี่ นอกจากมีไฮอาภาพรตอนอัลบั้มแรกๆเลิกแล้วค่ะ
เออ
เลิกแล้วค่ะนี่พี่ไฮยังฟิตอยู่
ค่ะ
หลังจากนั้นพี่ไฮเพิ่งรู้ว่าอ๋อต้มกะทิมันอร่อย
ยังไง
พี่ไฮป่ะเชฟ
ไม่ล่าไม่ล่านักเคลานักคลอ
แล้วนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งตำนานโฮไว้ก่อนเรากันแล้วโฮระวันมาโฮวันโชคดี
วันนี้ฉันรับบทเป็น คัทยามาสี
มีเราคนเดียว มีเราคนเดียวเลยเนาะที่แทบไม่พยายาม
พยายามมันเหมือนเลย
<laughs> นอกจากจะมีแขกเนี่ยมางานนาราเยอะมากๆแล้วขาดแขกท่านนี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ โยชินั่นเองค่ะ <laughs> บาตี้
แม่ สวัสดีค่ะ
บาตี้แต่งเป็นใครคอนเซ็ปต์วันนี้
วันนี้เป็นลำไยไหทองคำค่ะแม่
ป้ายเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อฮะเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงอ่ะลูกหนูแต่งเป็นใคร
เป็นจ้าคันหูค่ะ
หนูก็จะอยู่คู่กันตลอดไปอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนาราดีกว่าเพราะนาราเนี่ยตั้งใจบอกว่าพี่มิกพาใครมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกบอกว่าให้เอา
จริงเหรอแม่
Facebook อิ่มประชาเขาไม่มา
อ๋อ
ก็เลยพี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้แทน
ที่จริงอ่ะอย่าบอกนางนะว่าหนูจะไม่มา
ว่า
แล้วพี่มีก็โทรบอกหนูว่าบาร์ตี้ต้องมาให้ได้นะ
เออ
อ่ะหนูก็เลยต้องมาไงแม่
คือนาราใฝ่ฝันว่าเอ้ยวันเกิดอยากจะมีซีนผู้ชายมาแบบว่า
มากอดมาหอม
มากอดมาหอม
จริงยังไม่รู้อะไร
อะไร
นาราไม่ได้กอดแค่ปอนนะนาราดมกางเกงในปอนค่ะ ไปแอบดมกางเกงในปอนในห้องน้ำด้วย
แต่ดมผิดเป็นของ
บาร์ตี้ค่ะ
<laughs> แต่ดมกางเกงในเรื่องจริงมันเคยเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป birthday น้องลาลาดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you พี่สาวบอกแล้วว่า
ย
พี่บอกว่าพี่มิกจะมีใครมาเซอร์ไพรส์หนูปะนะมี
อ่า
มาแล้วปาร์ตี้ไง
มาแล้วคิดถึงมารักมา
คิดถึงมากดีใจมากที่บัตตี้มา
ก
เออเพราะไม่มี
อ่า
เพราะ
คนมาแล้ว
เอาเอาตรงๆเลยไหมคือเราเป็นเพื่อนกับนางมาคือเราอะเคยดีกันรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เออทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
แล้ว
ไม่ไม่
แล้วเราทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งไม่
เหรอ
ไม่มี
พูดเลยว่าเราทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งในแชท
เอาในแชทนานแล้วแม่
เออ
ซึ่งเราพูดกันว่า
อ่า
หล่อนไม่มีเพื่อนคบแน่นอน
อ่า
แล้ววันนี้สุดท้ายแล้วคนที่คบคนที่ไม่เคยคบก็คือ
คนที่ไม่มี
เราจริงเราก็อยากบอกว่า
อุ้ยขอทิชชู่ให้น้องหน่อย
ขอโทษบัตตี้
อุ้ยร้องไห้
ไม่เป็นไรหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ให้หนูอยู่จุดนี้ได้เพราะว่าที่หนูจำวันเกิดหนูไม่เสียเงินเลยเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้เพื่อนทุกคนมาบอกบัตตี้มานะมานะ
บอกสิว่าของขวัญหล่อนคืออะไร
hiwwhee อ่าของขวัญ
หล่อนชอบอะไรมากที่สุดในในร่างกายผู้ชาย
ชอบไม่ถึงก็คือ
กางเกงในสีขาว
เกงในค่ะ
เกงสีขาวอีเหี้ยเดิมของอีเหี้ยเนี่ย
วันเกิดปีนี้คือเพื่อนเก่งนะ
อ่า
เออ
ถึงจะไม่มีนี่อยู่ไม่มีใครอยู่กันแล้วแต่สามารถดำรงชีวิตด้วยตัวเองได้
เออ
จริงๆนางเก่งเพราะว่าหนึ่งอ่ะพยายามมีความสามารถ
อืม
ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาอยู่ได้หมดจนถึงมีทุกวันนี้อ่ะพี่เมย์
พูดไปเลยว่าตอแหลอยู่เป็น
เออ
ไม่ใช่มันอยู่มันอยู่เป็นจริงเพราะว่ามันถึงมีทุกวันนี้แม่เข้าใจไหมไม่ต้องมีนี่ตั้งแต่แรกก็ได้ยังไงถ้าไม่มีหนูสักวันยังไงมันก็ต้องดังถูกไหมล่ะอ่ะพี่เมย์ว่าถูกไหม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูก
ถูกถูกถูกกูเห็นด้วยอยู่ทำไมหน้ากูเหมือนไม่เห็นด้วยเหรอ
อ่ะ
เอ
อ่ะถูกไหมพี่เมย์
อ
เออแล้วเมื่อไหร่ซีนผัวมึงจะมากูรออยู่กูจะเอาเหมือนกัน
ถ้าไม่ อันนี้ค่ะอ่ะของขวัญวันเกิดค่ะ
อย่ามาข้างๆได้ไหมเพราะเพราะรู้สึกว่าฟ้ากับเหวอยู่ของจริงนะ
ลมอมควยลาลา
มีผัวหมดขอโทษนะแล้วอยู่ตรงกลางเหมือนหมากระเป๋า
อะไรดูถูกตัวเองหล่อนเหมาะที่สุดตรงนั้น
ไม่จะเป็นกะหรี่จะเป็นโสเภณีฉันไปเรื่อยฉันไม่ควรมีคู่อย่างงี้ดีใจที่มาในวันนี้นะ
เออ จ้า
ถึงแม้แม่นาก็ไม่มาเนาะถึงโอนเงินของขวัญไม่ให้ก็ไม่มาโอเค อ่ะขอบคุณกูก็พูดขอบคุณเลยอ่ะกอดกอด
อ่ะกอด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 
อ่ะกอดกันกอดกันกอดกัน
กัน ขอบคุณค่ะ ไป
วันเกิดนี่แกล้งมาเฉยๆนะบอกไว้ก่อนไม่ได้คิดจะมาจริงด้วยซ้ำ
เหมือนกับอีสัตว์กูไม่ได้ขอโทษมึงไง
เอาไงจะจะเอายังไงล่ะเอาไงล่ะตีไหมล่ะโถ
เออเขาไม่ได้อยากจะมาหรอก
โถ จริงอันเนี้ยพูดเลยนะ
อ๋อกูไม่อยากจะแล้วอีควายโอ้สวยมาก
ถ้าไม่มีไม่มากูไม่มาจ้ะอันนี้บอกโถ
กูไม่อยากให้มาอยู่แล้วจ้าโถ่อีสัตว์
โถ
ลมพัดตึงตึง ตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะตาย
อย่าดูอย่าเกี่ยวอย่าใส่ได้ด้วยคนที่สองมือ เงินอยู่ไหนเงินไหน
Happy birthday Happy birthday สวัสดีเกิดคุณนาราแล้วกันนะครับ ขอให้มีสุขมากค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับที่อะไรขอให้สมหวังดังใจปรารถนาแล้วกันนะฮะร่ำรวยเงินทองแล้วกันนะครับ อ่ามีอะไรจะพูดก็พูดเลยฮะ
ดีใจมากค่ะแม่วันนี้หนูหนูรู้สึกดีใจ ขอให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้รวย Happy birthday
อาถามอีกสักสองสามเพลงแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานในวันนี้เลยเพราะตอนแรกอะ คิดว่าจะไม่มีใครมาแล้วแต่จริงๆแล้วก็คนที่มาก็คือคนที่เจอเราตั้งแต่แรกจนวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันเขาเห็นความสำคัญของเราจริงๆขอบคุณทุกคนกลับบ้านดีๆนะคะ